ภาพน่ารักน่ารักค่ะ ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณชัยวัฒน์ค่ะ เขาโพสต์ผ่านกลุ่มชวนเที่ยวบางกรวยนะคะ บอกว่าต้องขอรบกวนและก็ขอวิงวอนพ่อแม่พี่น้องชาวบางกรวย หรือใกล้เคียง หากพบเห็นนกแก้วโม่ง โปรดอย่าทำร้ายหรืออย่าจับพวกมัน
อืม
น้องเป็นนกแก้วโม่งธรรมชาติที่หายาก และใกล้สูญพันธุ์ไปจากพื้นที่ ด้วยความที่มันสีสวยแล้วมันก็น่ารักอะเนาะ
ใช่
เราเห็นอะอ่ะโปรดเมตตาพวกมันและช่วยกันดูแลอนุรักษ์ไว้ให้อยู่คู่อำเภอบางกรวยสืบไป ต้องบอกนะคะว่านกแก้วโม่งไทยเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้ใดจับทำร้าย ล่าหรือครอบครองซื้อขาย มีโทษตามกฎหมายค่ะ ทั้งจำและทั้งปรับด้วย
จะบอกว่านกแก้วพันธุ์เนี้ยพี่แอมเคยอยากจะหามาเลี้ยงด้วยความที่ว่า
อืม อืม
คือเราเคยเลี้ยงนกแก้วอยู่แล้วคือนกแก้วพันธุ์เนี้ยเขาเรียกเอ่อนกแก้วโม่งมันเป็นนกแก้วโม่งไทยแล้วก็จะมีอีกอีกแบบหนึ่งก็คือตัวจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเขาจะเรียกว่านกแก้วโม่งอินเดียสีก็จะลักษณะนี้แต่ตัวเขาจะใหญ่กว่านี้แล้วก็จะอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นนกแก้วโม่งลิงเน็ตตัวเขาจะใหญ่กว่านี้แล้วก็จะมีหลายๆสีแต่พี่แอมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเจ้านกแก้วโม่งอันเนี้ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ค่ะใช่ค่ะ อืม ต้องบอกว่าพวกมันอยู่ตามธรรมชาติอะแล้วแล้วใครเห็นก็คิดจะแบบจับมันมาเลี้ยงแหละ
เออเนี่ย
เพราะว่ามันเกาะอยู่ตามเนี่ยชาวบางกรวยเนี่ย
เฮ้ย
น่าจะพบเจออยู่แหละ
เราไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะ คือพี่แอมไม่เคยเห็นนกที่มาอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยเวลาที่จะไปเดินแบบตลาดที่เขาขายสัตว์อะค่ะ ก็คือจะเห็นแต่น้องอยู่ในกรง
อ๋อ ค่ะ
นึกออกไหม
อืม
เราไม่เคยเห็นที่แบบน้องอยู่ธรรมชาติแบบนี้อยากจะบอกว่าถ้าลอง ให้เขาอยู่ธรรมชาติแบบนี้เหอะน้องสวยงามมาก
อ๋ออยู่กันเยอะมากเลยอะ
เออใช่น้องน้องคือแบบ
คือไม่ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลยนะ
เออใช่ไม่เคยเห็นอยู่แบบนี้เหมือนกันพอมาเห็นแบบนี้แล้ว ไม่ล้มเลิกความคิดที่จะอยากอยากเอามาเลี้ยงเลยอะพอไม่อยากเอาน้องมาขังกรงแล้วอะ
ค่ะ อ่า ตามธรรมชาติเขาก็ต้องอยู่แบบนี้
เออปล่อยให้เขาเอออยากให้เขาอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้สวยงามกว่านะคะอ่ะก็ฝากพี่น้องชาวนนทบุรีนะคะหรือว่าชาวบางกรวยนะคะ
อ่า ใกล้ใกล้เคียง
เอออนุรักษ์น้องไว้อย่าไปจับน้องมาขายนะอืม
ค่ะ ใช่นอกจากคุณจะทรมานสัตว์แล้วคุณยังโดนจับปรับตามกฎหมายด้วยนะ น้องเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วนะคะณตอนนี้ค่ะ
เออ